โครงการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตนะครับมีความคืบหน้าในเรื่องของแหล่งเงินในการดำเนินการนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินได้บอกว่าไม่กังวลนะครับกับแหล่งเงินที่จะหามาเพราะว่าได้เตรียมช่องทางไว้แล้วโดยจะขยายเพดานหนี้มาตรา 28 นะครับที่ให้รัฐบาลนั้นกู้ยืมเงินนอกงบประมาณได้ออกไปจากเพดานปัจจุบันที่อยู่ 32% ไปอยู่ที่ 45% เป็นการชั่วคราวถึงปี 2570 นะครับเพื่อที่จะให้ได้แหล่งเงินมาในการดำเนินโครงการนี้แล้วรัฐบาลนั้นจะทยอยตั้งงบประมาณนะครับคืนให้กับรัฐวิสาหกิจที่ รัฐบาลนั้นไปกู้ยืมเงินมาดำเนินโครงการนี้ก่อนนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับได้มีการคัดค้านนะครับจากหลายฝ่ายโดยเฉพาะพรรคก้าวไกลนะครับคุณชัยวัฒน์สถาวรวิจิตรสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลซึ่งเป็นอดีตคนทำงานที่เคยอยู่แบงก์ชาตินะครับก็บอกว่าความเห็นในเรื่องนี้นะครับปัจจุบันนี้เมื่อจะขยายเพดานหนี้นะครับตามพรบวินัยการเงินการคลังตามมาตรา 28 ออกไปจาก 32% เป็น 45% บอกว่าเรื่องนี้นะครับรัฐบาลเนี่ยจะเอามาแจกเงินสำหรับโครงการดิจิตอลวอลเล็ตนะครับแล้วก็ใช้ในโครงการพักหนี้ของเกษตรกรด้วยนะครับซึ่งการขยายเพดานภาระทางการคลังตามมาตรา 28 นั้น ต้องมีข้อที่พึงระวังอยู่ 3 ข้อนะครับเพราะว่า 1 ก็คือว่าเป็นการเพิ่มภาระทางการคลัง แม้จะให้แบงก์รัฐหรือหน่วยงานรัฐใดๆนะครับสำรองจ่ายเงินไปก่อนในกรณีนี้เนี่ยก็จะเป็นการล้วงเงินอย่างธนาคารเฉพาะกิจของรัฐนะครับโดยเฉพาะธนาคารออมสินมาใช้ หนี้จำนวนนี้จะไม่ถูกนับเป็นหนี้สาธารณะตามกฎหมายแต่รายจ่ายก้อนนี้ก็หนีไม่พ้นจะเป็นภาระการผูกพันของรัฐบาลในอนาคตที่ต้องจัดสรรเงินงบประมาณเพื่อใช้คืนเช่นปัจจุบันจ่ายหนี้คืนให้กับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ธกส.ปีละเกือบแสนล้านบาท ถือว่าเป็นการเบียดบังงบประมาณที่จะใช้ในการพัฒนาประเทศด้านอื่นๆและถ้างบประมาณไม่พอจ่ายก็ต้องทำงบประมาณขาดดุลเพิ่มขึ้นหรือว่ากู้เงินมาเพื่อชดเชยการขาดดุลงบประมาณเพิ่มขึ้นอยู่ดี ข้อ2นะครับถือว่าเป็นการทลายกรอบ ภาระทางการคลังนะครับเป็นการใช้เงินทางการคลังล่วงหน้าอย่างหมดหน้าตักจะทำให้ไม่เหลือขีดความสามารถในการทำนโยบายทางการคลังหรือว่า policy space เหมือนรัฐบาลเดินเข้าตาจนจะไม่มีทางหนีทีไล่เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้น ข้อ3นะครับข้อกังวลก็คือว่าอันดับเครดิตหรือว่า credit rating ของประเทศไทยนั้นอาจจะแย่ลงนะครับจากระดับหนี้สาธารณะที่สูงขึ้น ในภาวะดอกเบี้ยขาขึ้น ย่อมจะส่งผลให้รายจ่ายดอกเบี้ยของรัฐบาลนั้นเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวนะครับและอาจจะส่งผลกระทบต่อความสามารถในการกู้ยืมของรัฐบาลไทยเกี่ยวข้องไปถึงความเชื่อมั่นของนักลงทุน เงินทุนก็จะไหลออกและค่าเงินบาทก็จะมีการอ่อนตัวในระยะกลาง ดร.ชัยวัฒน์ก็กล่าวต่อไปด้วยนะครับว่าสิ่งที่รัฐบาลควรจะชี้แจงและเปิดเผยข้อมูลความโปร่งใสเพิ่มเติมก็คือว่าเปิดเผยข้อมูลภาระทางการคลังตามมาตรา 28 ของพรบวินัยการเงินการคลังนะครับว่าปัจจุบันนั้นมีภาระใหม่ต้องการเพิ่มเงินในการกู้จำนวนนี้อีกกี่แสนล้านบาทนะครับเพื่อจะผลักดันนโยบายของรัฐบาลประมาณการต้นทุนทางการเงินทั้งหมดเป็นอย่างไร ข้อ 2 ก็คือต้องพิจารณาตัวเลขกรอบวินัยการคลังที่จำเป็นให้สมเหตุสมผลตามข้อมูลความจริงนะครับหากจะต้องมีการผ่อนคลายควรจะเป็นเท่าไหร่ไม่ควรเผื่อไว้ที่ 45% แต่ควรชี้แจงให้ชัดเจนว่าต้องการเพิ่มรายจ่ายอีกเท่าไหร่ต้องการปรับเพิ่มเพดานขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ ข้อ 3 นะครับชี้แจงความเหมาะสมและประเมินผลคุ้มค่าของการขยายกรอบวินัยการคลัง รวมถึงแผนที่เป็นข้อผูกมัดให้ชัดเจนกับสังคมด้วยว่าจะปรับลดภาระทางการคลังอย่างไรนะครับภายในกรอบระยะเวลาใดตามที่พรบวินัยการเงินการคลังได้ระบุไว้ซึ่งคณะรัฐมนตรีต้องพิจารณาประโยชน์ที่รัฐบาลและประชาชนจะได้รับให้คุ้มค่ากับภาระทางการคลังที่จะเกิดขึ้นแก่รัฐรวมถึงความเสี่ยงและความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นแก่การเงินภาครัฐอย่างรอบคอบ ข้อ 4 นะครับต้องมีการวางกลไกการตรวจสอบการใช้เงินนอกงบประมาณที่ล้วงจากกระเป๋าแบงก์รัฐ มาว่าไม่ได้ถูกใช้ไปนอกเหนือจากวัตถุประสงค์ที่กำหนดมานะครับ คุณชัยวัฒน์นะครับยังตั้งข้อสังเกตอีกด้วยว่าสิ่งที่รัฐบาลกำลังทำอยู่ในปัจจุบันนี้อาจจะเป็น moral hazard นะครับเป็นภัยทางศีลธรรม เนื่องจากว่าเกิดการตัดสินใจที่เป็นความเสี่ยงในการบริหารประเทศโดยการใช้บรรทัดฐานใหม่ๆว่ารัฐบาลสามารถทำลายกรอบวินัยการเงินการคลังได้ง่ายๆนะครับเพื่อหาเงินมาทำนโยบายใดก็ตามเพียงแต่มีมติกรรมการวินัยการเงินการคลังและครม.ซึ่งมีนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคลังนั่งอยู่ในทั้งสองคณะกรรมการถือว่าเป็นโครงสร้างธรรมาภิบาลที่อาจจะไม่เหมาะสมนะครับขอให้รัฐบาลคิดเรื่องนี้อย่างรอบคอบเพื่อให้สามารถรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชนโดยไม่สร้างความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศต่อประชาชนในระยะยาว โครงการ Digital Wallet นั้นรัฐบาลต้องการให้ใช้ทันวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับในขณะที่แหล่งเงินตอนนี้เนี่ยเริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับว่าจะใช้ช่องทางในการกู้ยืมเงินจากรัฐวิสาหกิจก่อนนะครับซึ่งเรื่องนี้ต้องจับตากันต่อไปครับว่าบทสรุปแล้วจะเป็นยังไง